สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สุขุมสุคน น้องกำลังตื่นพี่น้องทักทายยามมื้อเช้า มื้อนี้ตื่นสวยแน่ว่ามื้อคืนมาฮอดเดึกครับพี่น้อง เออ เป็นไงแน่พี่น้อง ได้เบิ่งคลิปหลายๆช่องทางของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง เป็นไงแน่ครับ ถือใจบ่ม่วนบ่ครับ อืม คอมเมนต์มาฟังเลยเด้อพี่น้องเด้อ เมื่อคืนบ่าวปลากับบ่ฮอดเชียงรายก็เดึกเติบครับเลยบ่ได้เฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังเลย เออ น้องอุ๋งอิ๋งนี่ เดี๋ยวนี้ติดกระแสมาแรงขนาดพี่น้อง เราต้องยอมรับความดังความนี่ของเพิ่น สาวน้อยเพชรแพงเมื่อคืนนี้ ได้ยินว่าอยู่บึงกาฬฝนตกบ่ครับอยู่หน้างาน เออ แม่นบ่ครับ เห็นผมเห็นพอดีผมเห็นคลิปไอ้น้องเมย์ ว่าฝนตกว่าซั่น ก็ขอให้พี่น้อง รักษาสุขภาพเด้อพี่น้องเด้อฮ้อนๆมาพอเย็น อืม มื้อนี้บ่มีหยังหลายดอกครับพี่น้องอยากทักทายกับพี่กับน้องอยากเห็นคอมเมนต์พี่น้อง มาทักทาย ยามมื้อเช้า มื้อนี้ก็ทำงานคือเก่าแหละพี่น้องเอ้ย นี่ครับนะงานผม คนอาจจะสงสัยว่า บ่าวป่าเฮ็ดงานอีหยังครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับงานผม ขับรถพี่น้อง แต่ก็มีใจรักหมอลำ เพราะว่าผมเป็นลูกอีสาน ใจรักหมอลำ นะครับ มักหมอลำแห้ง แต่ก็ฟังได้เบิดแหละครับแต่ว่า คันเอากันแท้ๆก็คือหมอลำนี่ มักมักม่วนเป็นคนมักม่วนพี่น้อง คันเจ้าได้กั้ง คันเจ้าได้นั่ง อิหยังก็พญา คันว่าเจ้าได้ขี่ช้างกั้งห่มเป็นพญาบ่ เจ้าอย่าลืมเศร้าหน้าผู้ขี่ควายค่อนกา เออ คันดังแล้วก็อย่าลืมกำเพิดเจ้าของเด้อพี่น้องเอ้ยผู้ใดก็ได้ อืม ขอบคุณ เอฟ ซี สุขุสุคน ที่คอยแชร์สนับสนุนคลิปต่างๆของ บ่าวป่าครับ เออ เออ ปีนี้ก็รู้สึกว่าบ่หนาวปานใดแต่ว่าก็ ฝนมาตกอีก ทักทายมาพี่น้องทักทายมานะครับเดี๋ยว เดี๋ยวนี้สาวน้อยเพชรแพงอยู่ในใจผมไปแล้ว อยู่ในใจมาตลอด อืมน้องอุ๋งอิ๋ง กับทีมงานสุขุทุกคน เมื่อเช้านี่ก็ได้เบิ่งคลิป น้องนั่งเว้ากับอัน พระเอกวัด จอกันพี่กับน้องโอ้ยผมเบิ่งผมก็มีความสุขพี่น้อง เออเมื่อคืนก็เห็น คลิป น้องก้อยหัดให้น้องฟ้อน มันเบิ่งมันมีความสุขพี่น้องฮักกันน้องสาวหลาเนาะผู้เดียว พี่น้องมีความรู้สึกจังไดครับ เห็นพี่กับน้องเห็นทีมงานสาวน้อยเพชรแพงเว้ากันหยอกกันอีออกอีแอก เขาเบิ่งเขาก็มีความสุข นะครับเพราะว่า สาวน้อยเพชรแพงนี่ผมผมมักแนวหนึ่งคือบอสโจยมนินทร์นี่แกละดูแลลูกน้องคล้ายๆกับครอบครัวเดียวกันครับมีหยังปรึกษากันเว้ากัน ทั้งงานก็เป็นทีม อันนี้คือ อันนี้ผมมักแห้งการการทีมงานเขาเจ้าผมมักอีหลี ทำงานกันเป็นทีม แบบพี่แบบน้องมีหยังเว้ากัน เอ่อมีหยังเว้ากันปรึกษากัน อันนี้ยอมรับเลยนี่แหละครับ ความสามัคคีสามัคคีคือหยังพี่น้องสามัคคีคือพลัง แม่นบ่ครับ สามัคคีคือพลัง เอ่อทุกคนสิมาโด่งมาดังผู้เดียวเป็นไปบ่ได้ แต่สำหรับ อ่า ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่โอ้ผมมาสุดยอดเลย อืมอันนี้บ่ได้อวยกันนะครับนี่เว้าแท้ๆ แล้วก็เห็นภาพน่ารักน่ารักหลายๆคน เออขึ้นลำมาแล้วโดยเฉพาะน้องอุ๋งอิงครับขึ้นไปลำเรียบแล้วปั๊บเราขึ้นไปเวทีปั๊บ แล้วก็จีวายนักดนตรีก่อนเออ เออยามลงมาแล้วเลิกเตยล่าปั๊บแล้วก็จะเอา สินน้ำใจไปให้นักดนตรีนี่คือแสดงถึง สปิริตแล้วก็ศักยภาพของนักร้อง เออแสดงถึงความ ความมีน้ำใจนะครับความมีน้ำใจของ อ่าน้องอุ๋งอิงนะครับ คนเฮ็ดเอียงก็ไปตะเบิงครับน้องอุ๋งอิง เพราะว่าเฮาหลงหักเขาไปแล้ว หลงหักน้องไปแล้วหลงหักลูกสาวหลาไปแล้ว เฮ็ดหยังก็เป็นตะเบิงตะพังเป็นตะหักตะแพง วินาทีนี้คงสิปฏิเสธบ่ได้ว่าน้องอุ๋งอิงนี่ติดกระแสมาแรงขนาด แต่ว่าก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อ วันที่เก้า เดือนกุมภาเวลาเก้านาฬิการอเชียร์รอแช่เพลงหอบฝันมาหลังหัน ซอยกันเชียร์ซอยกันดันให้พี่ พี่น้องเฮาให้โด่งให้ดังแต่ว่าสำหรับเพลงนี้ผมว่าติดกระแสแน่นอน เอ่อติดกระแสแน่นอนฝากอีกจักเทื่อนะครับ วันที่เก้า เวลาเก้านาฬิกาเดือนกุมภา รอเชียร์รอแช่ ฟังสักก่อนจังแช่ รอเชียร์รอแช่เพลงหอบฝันมาหลังหัน ซอยกันเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับมื้อนี้ บ่าวปลาบ้านหนอง Channel มาทักทายพี่น้องยามเช้า คลิปหน้าจังว่ากันใหม่ ความสุขจงมีแก่พี่แก่น้อง เอฟ ซี สุขุสุคน สำหรับมื้อนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ บ๊ายบาย